สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับก็เป็นอะไรนะ อนุสาวรีย์หลวงปู่สวงนะครับ อยู่ด้านข้างกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงที่บ้านรุนนะครับ อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้นะครับนะฮะดูด้านรอบๆนะครับ ก็จะมีแต่ไก่นะครับ มีไก่เต็มเลยฮะ ไก่เต็มรอบฐานเลย แล้วก็จะมีแสงจ้าหน่อยนะ จะมีว่าวอะฮะ ว่าวเป็นรั้วอยู่ด้านรอบเลยนะ อยู่รอบเลย เยอะมากนะฮะ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะว่า มีอะไรตรงไหนบ้าง มีอะไรอยู่ตรงฐานหลวงปู่สวงบ้างนะครับ นี่นะฮะ มาถึงก็จะเห็น สวยมากนะครับ สวยมากนะฮะ สมจริงอยู่นะ สวยมากนะครับ ด้านล่างนะครับ เช่นเคยนะฮะ หลวงปู่สวงเลี้ยงไก่ ชอบเลี้ยงไก่นะครับ เพราะว่าไก่เป็นนาฬิกาปลุกโดยแท้จริงเลย เมื่อสมัยที่ยังไม่มีโทรศัพท์มาปลุกเนาะนะครับ เยอะมากนะ เยอะมาก สังเกตไก่นะครับ สังเกตไก่แต่ละตัวจะมีถุงเงินถุงทองนะครับ อยู่ทุกตัวเลย ทุกตัวเลยนะครับ มีระฆังด้วย นี่นะฮะ เยอะมากนะครับ ฐานมีอะไรไหมฐานอ๋อโล่ง ฐานโล่งไม่มีอะไรนะครับ จะมีเหรียญนะฮะ จะมีเหรียญนะครับ มีคนเอาเหรียญมาวางไว้ เป็นความเชื่อนะ เป็นความเชื่อ เพื่อเหมือนกับเสริมลาภเสริมบารมีนะครับ เป็นการเอาเหรียญมาวางไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิ ทิโก มหาลาภา อะระหัง ปูเชมิ อิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อิริยะองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ สาธุ สาธุ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะจุดธูปเสียงทายธูปเสียงโชคนั่นแหละฮะ นะครับเพื่อขอโชคจากองค์หลวงปู่สวงนะครับได้เลขตัวไหนนั้นมารอชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อาจารย์ม้วนได้ตัวไหน
จานม้วนให้8 86 38
โอ้ยเอ้ย เข้าทั้งสองเลยนะ
เข้าของสองเลย
86กับ38ได้683ไปตรงกับเลขอาจารย์ม้วนอีกแล้วนี่ ไปตรงกับเลขอาจารย์ม้วนอีก เห็นอะไรไหมนี่ หัวปลีนะผู้ชม ไม่มีอะไรนะ ให้ดูเฉยๆก็ ไม่ติดโรค ไม่ติดโรคอ่ะ ทั้งที่ ปลีก็ยาวนะ ลองนับดูดีกว่าได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตัวเล็กๆ18 19 20 20อันนี้นับไหม นี่นับไหม1 2 3 20นะครับ ถ้าไม่นับตัวเล็กๆนี้ กับตัวเล็กนี้นะ ก็ได้ 19 นะครับ เอานับให้ชมเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ใครชอบก็ลองนำไปรุ่นดูนะครับสำหรับ กล้วยต้นกล้วย ข้างอนุสาวรีย์หลวงปู่สวงนะครับสำหรับเลขธูปก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ683นะครับ683นะฮะไปตรงกับเลขอาจารย์ม้วนนะไปตรงกับเลขอาจารย์ม้วนอะไรนะ36กับ83นะครับ36กับ83
86
ขออภัย
86 กับ 38
86กับ38นะครับเลขอาจารย์ม้วนให้86กับ38นะครับเลขทูบนะฮะเลขทูบ683นะเลขเดียวกันเป๊ะเลยนะครับอุ้ยเลขนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับน่ากลัวนะฮะว่าเลข3นี่จะมาอีกนะครับน่ากลัวน่ากลัวนะครับอ่ะสำหรับท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์ม้วนนะครับก็ได้เห็นตัวเลขไปแล้วเนาะแล้วก็มาชมเลขจากที่หลวงปู่สวงให้มานะครับงวดนี้ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันสำหรับเลขตัวนี้นะครับสำหรับงวดส่งท้ายปีเก่านะส่งท้ายปีเก่า30 ธันวาคมนี้นะครับเรามาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง683ขอให้โชคดีกับทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ